วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิด คือเรื่องจิตฟุ้งซ่าน บางคนพอเริ่มฝึกสมาธิหรือฝึกสติแล้วเจอจิตฟุ้งซ่าน ก็รู้สึกท้อใจ คิดว่าตัวเองทำไม่ถูกทำไม่ได้ หรือไม่ก้าวหน้าในทางธรรม บางคนถึงกับเลิกปฏิบัติ เพราะคิดว่าจิตตัวเองไม่สงบเสียที แท้จริงแล้วจิตฟุ้งซ่านนั้นไม่ใช่ความผิดเลยครับ ขอเพียงเรามีสติรู้เท่าทัน นั่นก็เป็นธรรมะแล้ว ลองนึกภาพน้ำในแก้วที่เราคนให้ขุ่น การฟุ้งซ่านก็เหมือนน้ำขุ่นที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของจิต มันไม่ผิดที่น้ำจะขุ่น แต่มันสำคัญว่าเรารู้ว่าน้ำขุ่นหรือไม่ เรารู้ทันว่าจิตกำลังฟุ้งไปกับเรื่องอดีต อนาคต ความกลัว ความกังวล สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจึงไม่ใช่การบังคับให้จิตไม่ฟุ้ง แต่สอนให้เรารู้เท่าทันจิตเวลาฟุ้ง สติจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจิตย่อมฟุ้งซ่านไปตามธรรมชาติของมัน แต่ผู้มีปัญญาย่อมเห็นความฟุ้งซ่านนั้น และรู้ทันด้วยสติ การรู้ทันจิตคือการที่เราหยุดแล้วเห็นว่า อ๋อ ตอนนี้จิตเรากำลังคิดเรื่องงาน ตอนนี้กำลังกังวลเรื่องอนาคต ตอนนี้กำลังหงุดหงิด โกรธ รำคาญใจ การรู้แบบนี้คือสติครับ และเมื่อมีสติจิตจะเริ่มสงบเอง โดยไม่ต้องไปห้าม ให้เรานึกเหมือนเด็กเล็กคนหนึ่งที่กำลังวิ่ง เล่น ซุกซน เราจะไม่ไปตีเด็กคนนั้นให้หยุด แต่เราจะคอยมอง คอยรู้ว่าเขาทำอะไร พอเขารู้ว่ามีคนดูอยู่ เด็กจะค่อยๆสงบ จิตก็เช่นกันครับ ถ้ารู้ว่ามีสติคอยดูอยู่ มันจะหยุดฟุ้งซ่านไปเอง อย่าด่าว่าจิตตัวเองเวลาเผลอฟุ้ง แต่จงขอบคุณที่เรารู้ตัวว่านี่คือความฟุ้ง เพราะนั่นแหละคือการฝึกสติ คือธรรมะ ในทางปฏิบัติเราไม่ต้องกลัวว่าฟุ้งแล้วจะผิด ถ้าจิตฟุ้งหนึ่งร้อยครั้ง แล้วเรารู้ทันได้หนึ่งครั้ง ครั้งนั้นก็มีค่ามากแล้ว เพราะนั่นคือหนึ่งก้าวสู่การตื่นรู้ สติไม่ใช่การควบคุมจิตให้ไม่คิด แต่คือการเฝ้าดูจิตขณะมันกำลังคิด แล้วไม่หลงตามมันไป นี่คือหัวใจของการภาวนาในชีวิตประจำวัน แม้กำลังทำงาน ขับรถ คุยกับคน หรือเลื่อนมือถือ ก็มีจิตฟุ้งทั้งนั้น แค่เราคอยมีสติรู้ทันว่า ตอนนี้ใจเราหลุดไปแล้วนะ แล้วพากลับมาอยู่กับกาย อยู่กับลมหายใจ หรืออยู่กับปัจจุบันขณะ นั่นแหละคือการภาวนาแบบแท้จริง ไม่ต้องนั่งหลับตาเสมอไป จิตฟุ้งคือครู สติคือเครื่องมือ ความเข้าใจคือแสงสว่าง อย่ารอให้จิตสงบก่อนจึงจะฝึก แต่จงฝึกไปกับความฟุ้งนั้นเอง เพราะทุกครั้งที่รู้ทันความฟุ้ง จิตเราจะเข้มแข็งขึ้น มั่นคงขึ้น และสงบขึ้นโดยธรรมชาติ ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าไม่มีใครผิดเพราะจิตฟุ้ง แต่เราจะก้าวหน้าทางธรรมได้ เพราะเรารู้เท่าทัน ความฟุ้งซ่านนั้นด้วยสติที่แท้จริง ขออนุโมทนา และขอให้ทุกท่านมีสติในทุกขณะของชีวิต แม้ในความวุ่นวายก็มีธรรมะได้ แม้ในความฟุ้งซ่าน จิตก็ฝึกได้ ถ้าเรารู้เท่าทัน ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ